มีจีกีฬาไหม
อะไรอ่ะ
จีกีฬาภาษาอังกฤษ
โอ้จำไม่ได้แล้ว
ฉลาด ถ้าไม่มีกล้องนะ ถ้าไม่ได้ไลฟ์อยู่นะไปแล้ว
อยู่แล้วค่ะ กินเยอะๆนะคุณพ่อนะคุณเต้า
โอเค เราจะไปอีกสี่ที่อ่ะ
อ่ามีใครมาดูพี่บ๊วยบ้างไหมครับ
ไม่มี
มีคนสวัสดีพี่บอยแล้ว ตั้งคนหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้เต้าบวยปะทะ
วันนี้ ต้าวหยองปะทะเต้าหู้ เต้าบวย
ครับ ครับ ไปทานให้เสร็จ โอเคก็บอกพี่เบิร์ดบอกฝากติดตามนะครับเดี๋ยวก็มีอะไรเรื่อยๆจะกลับมาไลฟ์ให้ดูกันละ
ไม่ก็ไม่มีนะ
รีบกินเลยจะได้มูฟก่อน
ฝากติดตามด้วยนะครับ จะกลับมาเรื่อยๆวันนี้ทั้งวัน ไม่เกินบ่ายสามลุ้น ลีลา ห้าจี หกจี เจ็ดจี ของต้าวหยองจะเป็นเช่นไร ในเมื่อใจไม่ได้แล้วคนละเพลงเดี๋ยว ครับ
ไม่มีใจอะไรจะร้องเพลงอะไร
ไม่ได้ไม่แหละของแกมมี่
มามา
พี่บอยไม่ทันละ
ต้าวหยองฝากปิดไลฟ์หน่อยครับ
กำลังเคี้ยวเลย ตรงนี้เขาแต่ละอย่างกำลังเต็มปากเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่เกือบทั้งวันเลย
โอ้ย เจ็ดร้อยแล้ว
รายการอะไร
เดี๋ยวก็จะ ดาราก็ล้อกันเล่นครับ
เรื่องอะไรนะ
ดาราล้อกันเล่น
ดาราล็อกกันเล่น
ใช่ครับ
โอ้ย
ทางช่องไหนอ่ะ
เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อย
ทางช่องไหนอะ
ช่องนนทรีหัวปลา
<laughs> เจีย
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับฝากติดตามด้วย
เออ ยอดเออ
ขอพันหน่อยครับก่อนปิดไลฟ์ขอพันคน
เฮ้ยขอพันขอพันเอาขอพันหน่อย ก่อนปิดไลฟ์ขอพันหน่อยครับ
อันนี้เขาจะไล่เรื่อยๆอยู่ครับ
เฮ้ยเจ็ดร้อยสามสิบแล้ว
ครับ เพราะช่วงเที่ยงพอดีไงพวก
รอ
ลุงพลกินไข่เจียวคนยังดูเป็นล้านอันนี้คุณพ่อมามันต้องสามล้านขึ้นเลย
พวกแม่แม่พัก
ผมไม่ผมไม่เปรียบเทียบใครผมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง
ลุงพลเหรอจะสู้ลุงบ๊วย
พูดแต่ละอย่าง
ไม่เห็นหน้า
ใช่ไง
ไม่เห็นหน้าใคร
ไม่เห็นหน้ามึงนั่นแหละ พูดแต่ละอย่าง เรียกตัวทั้งนั้น
ถ้าทัวร์ลงอ่ะโอกาสโอกาส
ถ้า ถ้าทัวร์ลงวันนี้นะครับ
เอ้ยพี่บอยพอพอคัดคัดคัดพอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แหมจะขายของให้ทีนึงอ่ะห้าสี่ท่าทัวร์ลง
ถ้าทัวร์ลงวันนี้ถ้าเกิดไม่ชอบวันนี้ถ้าเกิดผมล่วงเกินต้าวหยอง ถ้าทัวร์จะลงแนะนำว่าไปจอดที่เดอะมูเทสที่จอดรถเหลือเฟือร้านกาแฟริมน้ำที่ดีที่สุดบริหารงานโดย ลุงบวยเอง ก่อนลงไปก่อนจะอะไรตั้งแต่
ก่อนจะด่า
ขอก่อนจะด่าขอกาแฟคนละแก้ว สบายใจ
สิบคน
สิบคนสิบแก้วร้อยคนร้อยแก้ว
โอ้ยแก้วเดียวก็ไปแล้วแก้วละร้อยกว่าบาทค่าน้ำแข็งห้าบาทเองที่เหลือของกาแฟปลอม
พูดไปคนก็ไม่ได้ยิน
ใจเย็นใจเย็น อีกสองร้อยครบพันค่ะตอนนี้แปดร้อย
โอ้แปดร้อยแล้ว เอาแล้วจะครบพันแล้ว
เนี่ยคนคอมเมนต์บอกว่ารอค่ะรอค่ะสวัสดีค่ะ
รอพันรอพัน
วันนี้ ต้าวหยองรู้ไหมจะมาเจอกับอะไรบ้าง
ยังไม่รู้เลยครับ
เดี๋ยวพี่บ๊วยจะพาไปเที่ยวครับ
เที่ยวไหนเที่ยววัดเหรอครับ
เที่ยวนี่เขาเรียกว่าพาไปเขาเรียกว่าสนุกสนานเรียบร้อยเดี๋ยวพาไป
กินก่อนกินก่อนเลยครับ
ให้อิ่มก่อน กินอิ่มค่อยว่ากัน
เติมพลังเติมพลังในการเดินอ่า
ถือว่ากินของของพี่แล้ว
<laughs>
มันจบคอทันไหม
น้องจะน้องต่อ
เฮ้ย ต้าวหยองยิ้มมีเขามีไฝด้วยนะใช่ป่ะ
ตาม
เออน่ารัก
แต่พี่ยิ้มมีอะไรครับ
มี อะไรอ่ะ
น้องชอบดูหนังผีพี่ชอบหนังอะไรครับ
หนังผัว
เอาเอา อุ้ยมีคนบอกคุณบ๊วยยังหนุ่มอยู่เลยมีคนคอมเมนต์ครับ ไม่ไม่ให้ คุณ
ไม่หนุ่มได้ไงชื่อนี้ หน้าเป็นสีชมพู
อะไร
แต่งหน้ามาอมชมพู
พอแล้วดู ต้าวหยองไป
คุณมนกรแชร์ให้แล้วขอบคุณครับ
เท่าไหร่แล้วจะพันแล้วมั้ง
ขอบคุณครับ
คุณพ่อเขาช่วยแชร์
ใช่ใช่จะพันแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้แปดร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้ยร้อยห้าสิบเอง
แปดร้อย
ขอพันครับขอพัน ขอพันให้พี่บ๊วยหน่อย
อะไรอ่ะใช่ไหมหรือว่า
ใช่อะไรวะ
อ๋อไม่ใช่ตกใจคิดว่ามีคนส่ง มันอยู่ตรงนี้พอดีไงแล้วคอมเมนต์มันเด้งไง
มีดาวด้วยเหรอ
ถ้ามีมันจะขึ้นตรงนี้
แล้วมีดาวได้อะไรอ่ะ
ก็ดาว
ถือว่าได้ติดยศอะดิ
ไม่นี่คือดาวที่เขาต้องซื้อเพื่อส่ง
แต่พ่อไม่ได้เข้านะแต่ได้มากินข้าว
ถ้าดาวแล้วเขาก็ค่อยผ่อนทีหลังใช่ไหม
เพราะว่าหิว
ใช่ แล้วแต่งวด จะเก้าร้อยแล้ว
เก้าร้อยแล้วครับ
รบกวนลูกค้าครับขอโทษ
คุณอัชราส่งมาสิบดาวครับ
ขอบคุณคร
สุดยอดอัศรา
ั บ
แม่ยกชัดๆ
โอ้โหขอโทษ
ตกใจ
เขาไม่พอใจอะไรพี่พุทธ
เจ้าของร้านไล่แล้ว
รสชาติที่นี่เป็นไงครับใช้ได้ไหมครับคุณพ่อ
ฮะ
อร่อย
อาหารโอเคไหม
อร่อยอร่อยครับ ถูกปาก ไม่ไม่แบบว่าจี๊ดจ๊าดเกินเกิน เกินรสชาติที่เราอยากทานอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดครบพันเมื่อไหร่
ถ้ากระดาษมันกระดาษมัน
ต้าวหยองจะโชว์ เอล ห้า จี
บนโต๊ะอาหาร
บนหม้อนี่เลย
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็น
น่ารัก
อีกเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วพันหนึ่งเมื่อไหร่ ต้าวหยองโชว์
อันนี้เก้าร้อยแล้ว
ต้าวหยองโชว์เอวธรรมดา ถึงเวลาคุณพ่อโชว์ นี่ลูกยังขนาดนี้คุณพ่อจะขนาดไหน
ให้เต้า ให้ต้าวหยองให้ ต้าวหยองก่อน
อ่าแล้วหยองส่งให้พ่อเนี่ยที่ได้ขนาดนี้เพราะคุณพ่อสอนถ้าไม่คุณพ่อสอนไม่ได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้น ลูกขนาดนี้ตัวพ่อจะขนาดไหน
ครบยังครบยัง
ใช่แล้ว
ถ้าพันเมื่อไหร่ปุ๊บ ต้าวหยองยืนเลยลูก จะครบพันแล้ว
คุณอัชราส่งมาอีกหนึ่งร้อยดาวครับ
โอ้สาธุ
ครับ
ไอ้กันแล้วไม่เคยได้ดาวก่อนเลยนะ
ต้าวหยองสุดหล่อบ้านเต้าอ้าวเฮ้ยมีคนเกทับคุณเจนนี่เหรอส่งมาห้าร้อยดาวครับมีคน
อ่า พี่เจนนี่
โอ้ย
เกทับ คุณจูนส่งมาหนึ่งร้อยดาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดาวคือดวงละบาทเหรอ
เฮ้ยมันมีดาวขึ้นอยู่
ร้อยหนึ่งร้อยดาวไปแล้ว
เอฟ ซี เชียงใหม่รายงานตัวค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เก้าร้อยห้าสิบแล้วครับ
เก้าร้อยห้าสิบแล้วอีกห้าสิบ
คนเก่งของแม่
หกสิบแล้ว
อีกห้าสิบเท่าไหร่แล้ว
หกสิบแล้ว
ยืนเตรียมยืนแล้ว
เก้าหกแล้ว
เก้าร้อยหกสิบแล้ว
พอพันปุ๊บคุณพ่อจะถอดทองแจกเลย
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
แต่คุณพ่อที่ใส่อยู่ไม่เรียกว่าสร้อยนะครับ เรียกว่าโซ่นะครับเส้นขนาดนี้
คุณไม่รู้จัก ผมมาก ไม่มีใครใหญ่เท่าคุณพ่อผมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ครบยัง
ได้แล้วอีกเก้าคนเมื่อกี้ เก้าร้อยสามสิบเอ็ดแล้ว
แล้ววันนั้นพี่บ๊วยได้ขึ้นเวทีหรือเปล่า
เก้าแปดหนึ่งแล้ว
ได้โชว์เปล่าได้โชว์เปล่า
ไม่ได้โชว์ไม่ได้โชว์
ถ้าเราทำพี่ต้องไปโชว์ด้วยนะเอาไหมเอารายการนี้นะ
พอพันแตกครับพอพันแตกเร็ว
ทุกคนรอเฝ้าทุกคนรอเฝ้าไลฟ์เลยนะครับเพราะว่า
ยืนแล้วก็ยืนยืนต้าวหยองยืนครบยังพันยังครับ
ยัง
พี่เขาจะไลฟ์
อีกอีกยี่สิบ
ไปกับตอนถ่ายไปด้วย
นี่มันเป็นเทป
ตอนนี้ตอนนี้เอวกระตุกแล้วนะตอนนี้เอวกระตุกแล้ว
ไม่ใช่รายการสดนะมันไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวเขารู้หมด
พี่บ๊วยคือเชียร์สนุกอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ก็ไลฟ์นะ
อันนี้อันนี้เพจบริษัท
วันส่งมาเก้าสิบเก้าดาวครับผม
ไม่หมายถึง พี่เขาจะไลฟ์ในเครื่องนั้นนะครับไม่ใช่เพจเรา
ต้าวหยองคุณผ่องศรีทักทาย เอฟซีต้าวหยองระเบียับวาทศิลป์
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะพ่อน้องเต้า เอาไปเรื่อยเรื่อย
โอ้แต่คุณพ่อนี่ต้องดูแลลูกเป็นร้อยคนเลยนะ
สามร้อย
ลูกสามร้อยนี่เมียแค่
<laughs>
เฮ้ยอีกนิดเดียวจะครบพันแล้ว รวดเร็ว พ่อกินข้าวน่าอร่อยมากมาก
น่าพันแล้วพันแล้ว
ไม่เน้นลูกเลี้ยง
ไม่หิวข้าว
หนึ่งพันแล้วครับ
หนึ่งพันแล้ว ต้าวหยองขอหน่อย
เพลงเพลงเพลงมา
แต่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 
ว่าจะสำลักข้าวนะ
ถ้าสองพันคุณพ่อจะลุกขึ้น
ตัวปลาหมึกให้พ่อชิมอยู่ไหน
เอาแล้ว ต้าวหยอง
พี่โบ๊ทต้องยืนด้วยอย่าปล่อยให้น้อง
มีหลายมือไหนน้องหลายคนที่ดูด้วย
พอแล้วลูกพอแล้ว
One two.